สวัสดีครับ ผมนาย Chutiphon PANSOON นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโดยใช้อวัจนภาษานะครับ สิ่งที่จะสอนวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการยืดเส้นยืดสายเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ก็ท่าแรกนะครับ ก็เอามือจับหัวแล้วก็กดลงครับ นับอย่างนี้ประมาณสิบวิสัก พอครบสิบปุ๊บก็ท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอามือจับคางแล้วเงยหน้าขึ้น ก็ถ้ายืดเหยียดนะครับ ก็สามารถนั่งทำยืนทำได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เราเลย ก็เวลาทำนะครับ ให้หายใจเข้าหายใจออกเป็นจังหวะด้วย แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเอียงหัวไปทางด้านซ้าย โดยเอามือจับหู แบบนี้ เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนข้าง โอเคนะครับ ท่าต่อไปก็จะมีการใช้มือเข้ามานวดด้วย ทีนี้เราจะหันหน้าเอียงไปทางซ้าย สี่สิบห้า องศา แล้วก็เอามือจับไปที่ท้ายทอย แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ก้มหัวลง พร้อมกับใช้มือข้างนึงนะครับ จับกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกว่าตึง เราค่อยๆนวด แล้วก็หมุนเบาๆอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทำสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิได้เลยนะครับ ค่อยๆทำ และหายใจเข้าออกเป็นจังหวะโอเค พอครบปุ๊บก็หันไปด้านขวาต่อครับ ทำเหมือนเดิมเลย เอามือจับกดลง แล้วมือข้างจับท้ายตรงนี้ แล้วก็นวดเบาๆเหมือนเดิม โอ้ ตอนนี้ผมตึงมากเลยนะครับ อันนี้เราสามารถนวดได้ตั้งแต่คอไล่จนไปจนถึงช่วงบ่าและช่วงไหล่นะครับ ได้เลย โอเคครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ